แม่งเหนื่อยฮะวันนี้ครับมาสิบสองหน้ามาอย่างงี้เอ็ดได้มาเอ็ดเอ็ดหนึ่งเอ็ดสองโอ้โหแล้วกูเอาจนได้
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อยากให้ทุกคนดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันฮะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับผมเข้าสู่ช่อง Bet GoD ครับช่องที่ทำให้คุณลุ้นทุกกดเสียวทุก bet มันไปกับเราครับผมนี่ครับอยู่ในค่ายเกม Evolution Gaming Live Casino สดฮิตของฝั่งประเทศยูโรผมวันนี้ครับจะพาทุกคนนะผมไปลุยกับ Blackjack ครับวันนี้พี่จะเปิดนั่ง สองที่นั่ง สู้อัดลุยกับมันไปเลยครับผมบาไม่พูดพร่ำพำพรื้อวันนี้บอกเลยว่าทุกคนจะได้เห็น Blackjack เปิดมา Blackjack สองที่นั่งติดติดกันเลยครับผม เออมา Blackjack มาเล่น Blackjack แต่ไม่เข้า Blackjack แสดงว่าคุณมาไม่ถึง Blackjack เว้ย คุณต้องเอาให้ได้เว้ย ขอดูห้องก่อนห้องไหนเป็นเฟียวหูคนนี้ครับสวยจัดครับแต่ bet หนักไปฮะวันนี้ วันนี้เราจะ bet หนักไม่ได้นะเพราะเรานั่งสองที่นะทุกคนต้องหาห้องที่แบบพอดีพอดีกับเรานะครับ เล่นพอดีพอดีครับขอดูก่อนฮะมันมีหลายห้องให้เราเลือกเลยนะ ฉะนั้นฮะ ไม่ต้องไม่ต้องรีบแบบว่าเอ้ยเราต้องหาห้องที่ถูกโฉลกกับเราที่สุดนะครับผมซึ่งตอนนี้แม่งไม่มีเลยทุกคนไม่มีห้องไหนเข้าตาเลยนอกจากห้องเมื่อกี้ที่เอ่อคนแจกสวยแต่ว่า bet หนักไปไม่เป็นไร ค่อยๆดู จริงๆเราเล่นห้องผู้ชายก็ได้นะเออผู้ชายอาจจะให้โชคเราก็ได้นะครับไปงั้น ห้องนี้ไปไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มหน้าขาว ป้าบป้าบนี่ฮะไอ้หนุ่มหน้าขาวคนนี้ครับ อาจจะแบบ เปิดให้เราดีก็ได้นะครับโหแต่แม่งเปิดมาหน้าสิบ อันตรายเหมือนกันนะเนี่ยเปิดมาหน้าสิบเนี่ย ไม่เป็นไรสู้ไป โอ้โหมันโหดอยู่นะทุกคน มันโหดอยู่นะ มันเปิดมา มันยี่สิบพอดีเป๊ะ แต่ว่าเราอาจจะ ไหวชิวกับมันก็ได้นะฮะทุกคน มาดู โอ้โหเก้าโอ้โหสี่โอเค โอเคมันห้าลุ้นมันบัตไป อยู่ เบิ้ลแม่งเลยอันนี้นะครับเปิดมาไม้แรกกูเบิ้ลเลยโอ้โหเอาเรื่องจัด อันนี้อยู่อันนี้เรียกสิบมาไม่สิบก็เอ็ดมาฟับ โอ้ยแม่งเอ้ย เอาวะดูสิ โอ้โหโดนครับดอกนี้กูบอกแล้วยังไงก็โดน มันเล่นกูแล้ว ไม้แรกมันเล่นกูแล้ว โอ้โห มันจั่วแม่นจัดเลยวะ มันจั่วแม่นจัดเลยทุกคน เราโดนมันไปสามไม้ครับเพราะเราเบิ้ลไม้นี้ไปฮะกูไม่น่าใจร้อนเลย ปั๊บโอ้โหไม่ดีเลยว่ะเปิดมาโอ้โหเปิดมาไม่ดีเลยแต่โอ้โหวันนี้หน้าเบิ้ลฮะ เอาอีกไหมเบิ้ลอีกไหมไม่ได้อะใจเย็นเล่นใจเย็นดีกว่าครับเล่นใจเย็นไป เล่นใจเย็นไปไว้ทุกคน ฟับโอ้โห เรียกต่อ ดีนะไม่เบิ้ล โอ้โหสิบห้า อยู่ไปแล้วกัน อยู่ไปแล้วกันนะ โอ้โหบัตแดกครับโอ้ย บัตแดก โอ้โหสิบเก้าสวย ไม่ค่อยดีเลยว่ะโต๊ะนี้ เรียบร้อยโดนแดกอีกแล้วครับ โอ้โหจบจัดฮะทุกคนฮะ วันนี้โดนเหรอเนี่ยไม่ได้ดิ ต้องเอามันให้ได้เว้ย เอามันให้ได้ฮะ มาสู้กันหน่อย ฟับโอ้โหเราเปิดมาต่ำตลอดเลยว่ะ เปิดมาโคตรต่ำ โอ้โหสิบสองอันนี้อยู่ไปอันนี้เรียก โอ้โห คนเต็มโต๊ะเลยฮะ รอนานแน่นอนแบบนี้ฟาบห้าอยู่ไป มา โอ้ยเรียกได้ทั้งคู่ เรียกได้ทั้งคู่ครับ อือหือ รอดูเลย มันต้องบัตครับเราถึงจะฟื้นกลับมาครับทุกคนนะ มันต้องบัตครับงั้นเราหมดนะ ปั๊บ บัตไป โอ้โหอะไรวะเนี่ยทำไมมันแม่นอย่างนี้วะ เฮ้ย เบิ้ลไปกูเบิ้ลไปดอกนี้กูเบิ้ลไปโมโหแล้วมา โมโหแล้วหัวร้อนแล้วครับ ตอนนี้หัวร้อนแล้วครับทุกคนฮะ โอ้โห อะไรมันจะแม่นขนาดนั้นนะไม่ได้แดกมันสักไม้เลยนะเนี่ย โอ้โห โอ้โห ลุ้นมันบัตฮะ โอเคสวยครับมา บัตไปขอร้องบัตไป บัตไป โอเค โอเคครับมา ตอนนี้เราเล่นไม้หนักด้วยทุกคน ตอนแรกเราไม้สองอันนี้เราไม้ห้าแล้ว เอาคืนหน่อยเว้ยเอาคืนหน่อยเว้ย โดนไปเยอะแล้วครับต้องฟื้นคืนมาหน่อยฮะ สวย สวยเอสองมาเลย เอสองมาขอร้อง เอสองโอ้โหไปคืนสิบเหมือนกันเอหนึ่งเอสอง โอ้โหอยู่คู่ ลุ้นมันครับสิบเจ็ด กับบัตโอ้โหแต่โอกาสมันยี่สิบ ยี่สิบยี่สิบเอ็ดนี่คือก็เยอะเหมือนกันนะ โอกาสมันยี่สิบยี่สิบเอ็ดอะทุกคน โอกาสมันที่จะยี่สิบยี่สิบเอ็ดนะฮะ ดอกนี้ครับรู้เลยฮะว่า เราจะฟื้นมาไหมดอกนี้ เป็นไงเป็นการขอมันเปิดมาเป็นสิบเจ็ดคือจบเลยเปิดมาเป็นสิบเจ็ดจบเลยครับเราวินคู่เลยฮะทุกคนฮะ เปิดมาสิบเจ็ดไป โอ้โห เหมือนสั่งได้โว้ยมันได้อย่างนี้กูสะใจเว้ยกูสะใจเว้ยโอ้โหดอกนี้โคตรสะใจแล้วกูฟื้น comeback กลับมาครับ แล้วกูฟื้น comeback กลับมาครับสะใจครับเหมือนสั่งได้ฮะโอ้โห โคตรเอาครับ ดอกนี้กูฟื้น โอ้ มา comeback กลับมาฮะ โอ้โหมาแล้วเอ็ดมาแล้วสิบมาสิบมาลูกขอร้องสิบสิบโอ้ย ไอเวนเอ้ย โหแล้วมันเปิดหน้าสิบด้วยนะ อันนี้เราต้องได้ได้ได้หกอ่ะ หกมาหกหก ปั๊บโอเคสิบเก้าอยู่ไป เรียกมา ปั๊บโบบัตแดก โอ้โหมันยี่สิบครับผมทุกคนนะ โอ้โห มันยี่สิบครับ ไม่แบ็คแจ็คว่ะทุกคนวันนี้ไม่แบ็คแจ็คว่ะ เหนื่อยใจเลยฮะเหนื่อยจุยเลย มา วันนี้เล่นไม่ขึ้นครับ พูดตรงๆเลยครับวันนี้เล่นไม่ขึ้นนะ เล่นได้เป็นเย็นได้พอครับรู้ว่าเล่นไม่ได้ก็พอพักเลิกเด้อทุกคนเด้อ มา โอ้โหนี่แบ็คแจ็คอะ อยู่ไปแล้วกัน ลุ้นมันบัตไป โอ้โหแล้วเราเรียกก็สิบเก้านะครับแต่เราไม่เรียกครับ บัตไปสิบ โอ้โหสวยงามครับผม สวยงามครับ มาฮะโอ้โหวันนี้ไม่ไหวสุดท้าย ไม้นี้พอแล้วทุกคนพอแล้ว นะครับสุดท้ายครับ ไม้นี้ จะได้จะโดนพอนะครับ แม่งเหนื่อยฮะวันนี้ครับมาสิบสองหน้ามาอย่างนี้เอ็ดได้มาเอ็ดเอ็ดหนึ่งเอ็ดสองโอ้โหแล้วกูเอาจนได้ สุดท้ายแบล็คแจ็ค ครับผมโอเค นะฮะไม้นี้ครับน่าจะเข้าวินนะครับสองไม้เลย ดูจากทรงแล้วนะฮะ โอ้โห ยังดีครับได้กำไรมาครับ ก็ถือว่าเอาเรื่องนะฮะ ดีเข้าแบ็คแจ็คมาสุดท้ายผมตอนแรกจะหมดแล้วจะหมดแล้วกูฟื้นคืนได้นะครับผม
Oh yeah!
กูฟื้นคืนกลับมาได้ครับอัด bet เพิ่มฮะ โอ้โหตอนแรกมานี่เสี่ยวว้าแบบคือโดนทุกไม้เลยฮะผมโอเคครับผม win ไปครับหูยมันได้อย่างนี้โอเคครับวันนี้ครับบอกเลยว่าเหนื่อยนะเหนื่อยจัดเลยนะครับผมบวกแต่ว่าบวกนิดๆหน่อยๆแต่ว่าโอ้โหตอนแรกเนี่ยโดนแม่งทุกไม้นะครับเรามาอัด bet หนักแบบวัดใจแม่งเลยโอ้โหแล้วเรากลับมา back comeback comeback ไว้เดี๋ยวรอบหน้าครับไอ้หนุ่มมึงชื่ออะไร มึงชื่ออะไรอาตรูนะครับผมไว้กลับมาจัดใหม่หนักๆกว่านี้เหมือนเดิมครับผมถ้าเกิดชอบก็ฝากกดถูกใจไว้ด้วยครับผมและเกิดชอบมากๆก็จะแชร์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมครับผมไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีแล้วก็ขอบคุณครับ